สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ คลิปนี้มาดูวิธีการวางผ้าตัดกางเกงไม่ให้ขากางเกงบิด ซึ่งมีวิธีการวางผ้าอย่างไรนะคะ ไปดูวิธีการวางผ้ากันเลยค่ะ
วางผ้าอย่างไรไม่ให้กางเกงขาบิดนะคะ ซึ่งแพทเทิร์นชิ้นหน้าชิ้นหลัง จะมีเส้นสันขาอยู่นะคะ คือเส้นนี้นะคะ แล้วก็จะมีเส้นสะโพกล่าง เส้นเป้าลึก
ชิ้นหน้าชิ้นหลังก็จะมีเส้นสันขาอยู่ค่ะ
ให้ใช้เส้นนี้เป็นเกณฑ์นะคะ วางผ้าอย่างไรให้ให้ตรงนะคะ ซึ่งเป็นการวางผ้าตามยาว การวางผ้าตามยาว เวลาสวมใส่กางเกง กางเกงก็จะทิ้งตัวนะคะ ดีกว่าวางผ้าตามฝาง ซึ่งผ้าชิ้นนี้ก็จะเป็นลายตาหมากรุกนะคะ ซึ่งก็ต้องพิถีพิถันนิดหนึ่งเวลาตัด ให้ตารางของเส้นตรงกันค่ะ สมมุตินะคะ ชิ้นนี้ จากจุดนี้ก็วางให้เข้ากลางเส้นนะคะ
ซึ่งกางเกงตัวนี้ก็เป็นของลูกค้านะคะ ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล มีวิธีสร้างแพทเทิร์นอยู่ในช่องนะคะ รอบสะโพกประมาณ ห้าสิบ นิ้วค่ะ
จะใส่ซิปด้านข้าง แล้วก็ในส่วนของเอวก็จะเป็นเอวในตัวนะคะ สมมุติว่า วางเส้นกลางขาตรงเส้นแล้วนะคะ
ก็วางผ้าซ้อนกันนะคะ สองชิ้น ชิ้นหน้าสอง ชิ้นหลังสอง
เกลี่ยผ้าให้เรียบค่ะ ให้วางเผื่อไว้นะคะ ด้านข้างแล้วก็ข้างขา ด้านข้างจะแบะตะเข็บนะคะ จะเผื่อไว้สองเซนติเมตร แล้วก็จากจุดกึ่งกลางขา ให้วัดออกมานะคะ ถึงริมผ้า สมมุติว่าได้ ยี่สิบหกครึ่ง จากกึ่งกลางขาปลายขาก็ต้องให้ได้ ยี่สิบหกครึ่งเหมือนกันค่ะ ด้านบน ก็ ยี่สิบหกครึ่งเหมือนกันค่ะ ซึ่งก็จะได้ตามเกณฑ์ผ้าค่ะ เวลาตัดออกมาขาก็จะได้ไม่บิด ติดเข็มหมุดไว้นะคะ ซึ่งกางเกงตัวนี้ปลายขาก็จะเผื่อไว้แล้วนะคะ กึ่งกลางหลังวัดออกมา สองจุดห้า แล้วตีเส้นลงมานะคะ ค่อยๆไล่ จากใหญ่ลงมาหาเล็กนะคะ ส่วนนี้ก็จะใช้ประมาณหนึ่งเซนครึ่ง ด้านนี้ก็ตัดหนึ่งเซนครึ่งนะคะ เมื่อนำไปโพงก็จะเหลือราวๆหนึ่งเซนติเมตร ด้านข้างสองเซนติเมตร ด้านบนหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตัดออกมาแล้วก็กดรอยนะคะ ในส่วนของเส้นสะโพกเส้นเป้าลึก เส้นเข่าก็ให้ทำเครื่องหมายไว้นะคะ แล้วก็วางผ้าให้ตรงกันค่ะ แล้วก็ตัดออกมาค่ะ ในส่วนของชิ้นหน้า ก็ตัดออกมาเหมือนกันค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อตัดออกมาก็นำไปโพงให้เรียบร้อยนะคะ กึ่งกลางหน้ากึ่งกลางหลัง แล้วก็ข้างขา
ข้างตัว
ในส่วนที่กดรอยไว้ ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังในส่วนของสะโพก เป้าลึก แล้วก็ความยาวเข่า
วางจุดให้ตรงกันค่ะ
เส้นก็จะตรงกันนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลัง กางเกงตัวนี้ที่เป็นตารางก็จะตรงกันนะคะ แล้วก็นำไปเย็บเลยค่ะ อีกด้านหนึ่งก็จะใส่ซิปด้านข้าง ในส่วนนี้ก็นำไปเย็บ
ปลายขากางเกงก็เย็บพับให้เรียบร้อย
รีดให้เรียบ จับแบบตะเข็บนะคะ แล้วก็ในส่วนของกึ่งกลางหน้ากึ่งกลางหลังก็นำมาต่อกันค่ะ ด้านนี้ก็ด้านซ้ายก็จะใส่ซิป ในส่วนของรอบเอวก็จะเย็บแบบไม่ง่าย คือกุ้นแล้วก็พับเย็บไว้ด้านในนะคะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ